เพราะว่าเราจะพูดเรื่องของมู่หลานนั่นเอง ซึ่งเขาบอกว่าเป็น live action ซึ่งจะออกมาเนี่ยแสดงในเวอร์ชั่นที่เป็นคนแสดงนะฮะแล้วเขาก็บอกมีกำหนดเข้าฉายมาตั้งแต่วันที่
อืม
27 มีนา แต่ก็อาจจะทำให้เกิดการเลื่อนเกิดขึ้นมาเรื่อยๆจากสถานการณ์โควิดนะฮะ
ถูกต้อง
แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นแฟนคลับของมู่หลานมาตั้งแต่เด็ก
อืมอืม
นะเพราะว่าดูตั้งแต่ม.2 จำได้ด้วยนะฮะ แล้วก็อินกับตัวละคร
ใช
ต่างๆ แต่ต่อนนั้นถามว่าเรารู้ประวัติความเป็นมาขนาดนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็คือไม่รู้
อืม
แต่พอที่จะรู้จำได้ว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องจริง
เรื่องจริงพี่วิวว่าเรื่องจริงใช่ไหมอ่ะแต่เดี๋ยวน้องจะมีคำถาม
อ่า ใช่ อ่า
ให้พี่วิวเกริ่นก่อน
ต้องบอกว่าเขาบอกว่าเป็นเรื่องจริงนะฮะที่แบบสร้างขึ้นืมาจากตัวของมู่หลานจริงๆแล้วก็เป็นวีร
อ ม วีร
กษัตริ
วีรสตร
ย์ วีรสตรีที่แบบได้แบบร่วมรบแล้วก็ปกป้องแผ่นดินจีนนะแต่เรารู้มาว่าแต่เราไม่รู้ถึงขั้นว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นมาซึ่งวันนี้เนี่ย
ีอืม ถูกต้อง เอ้ยน้องทำงานวิจัย research เลยนะ
น้องแม็กก็เลยไปทำแบบ research มาให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้แบบรับรู้กันนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีลำนำของจีน
อืม ถูกต้อง
ที่กล่าวถึงตัวมู่หลานมาก่อนที่จะเอามาเป็นการ์ตูนในแบบสมัยม.2 พี่วิกนะ
เออ
เรื่องราวมันเป็นยังไง
อยากจะบอกว่าเกริ่นนำก่อนว่าเรื่องมู่หลานเนี่ย
อืม อ่า
ฉบับการ์ตูนถ้าเราชินกันอย่างที่พี่วิวบอกเนี่ย
ครับ
เมื่อตอนนั้นพี่วิวอายุเท่าไหร่อ่ะจริงๆถามจริงๆอันนี้ไม่ได้บูลลี่เรื่องอายุนะ
ฉันจำอายุไม่ได้ฉันจำอายุไม่ได้แต่ตอนนี้คือมสอง
อาจำชั้น มสองใช่ไหม
มสองตอนที่เป็นเวอร์ชันการ์ตูนนะ
คือ นี่ไงเวอร์ชันการ์ตูนที่เรา insert ภาพขึ้นมาตอนนี้
อ่า
จะบอกว่าจริงๆอ่ะการทำการ์ตูนอ่ะพี่วิวมันไม่ได้แบบว่าทำกันแบบว่าปีสองปีนะ
ครับ
เขามีการทำแบบ research เขามีการทำแบบวิจัยแล้วก็หาข้อมูลใช่ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะวอลดิสนีย์เนี่ยเขาก็ได้ทำการ
หาข้อมูล
research
Walt Disney <laughs> ฉันชอบสำเนียงน้อง
โอ้ย ทำไมต้องแซวน้องอย่างนี้อ่ะ
ฉันอยากจะแบบเอาสำเนียงนี้ไปผลักให้ตกตึกเลย
เออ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 ตกตึกอย่างนี้นะแล้วฝนข้างนอกฝนก็ตกด้วยนะพี่วิว
อ่ะ อืมใช่ โอ้ยคุณผู้ชมคุณมาตอนนี้ฝนตกอยู่นะแล้วเขาแบบประกาศไว้ว่าห้ามโดนฝนแรกของหลังจากแบบเหตุเกิดเพลิงไหม้
เออ
ที่คลังนั้นด้วยนะอันนี้แบบแอบแทรกนิดนึงอ่ะ
เออแอบแทรกอันแต่ว่าก็อย่างที่บอก
เพราะว่ามันมีแบบเหมือนเป็นฝนพิษอ่ะมันชะล้างเอาพวกแบบชั้นบรรยากาศที่มันแบบลอยขึ้นไป
เออเออใช่ฝนพิษ อืมเนาะ
เอออันนี้เดี๋ยวคันเบรก
อ่าคันเบรกอ่ะกลับมาต่อก็อย่างที่บอกว่าการ์ตูนอ่ะมันไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียว
อ่ะต่อนิดนึงค่ะ อืม
ซึ่งจริงๆแล้วดิสนีย์อ่ะเขาศึกษาเรื่องมู่หลานเนี่ย
ครับ
มาตั้งแต่ปี1994พี่วิวและก็ปล่อยถูกปล่อยออกมาสู่สายตาประชาชนที่เป็นเทปที่เป็นแบบว่าต่างๆนานาเมื่อปี1998พี่วิว
ครับ 1998เกิดยัง
กี่ปีอะ1994 995 96 97 98 5ปีใช้เวลาในการ5ปีในการสร้างการ์ตูน
เกิดแล้ว เออ จ้ะ
อ่าและส่วนหนังพี่วิวเขามีโปรเจกต์มาตั้งแต่ปี 2010เออ
อืม
พอแบบว่าพอปล่อยหนังไปแล้วพอปล่อยการ์ตูนไปแล้วเนี่ยในปี2 1100 1998และก็มาเริ่มโปรเจกต์การทำเป็นหนังในปี
จ้ะ
2010 พี่วิว
หูยนี่คือ11ปี
ใช่ 11 ปีแห่งการรอคอย และก็จริงๆ แล้วหนังเรื่องเนี้ยทุกอย่าง casting เสร็จสร้างเสร็จอะเมื่อปี 2018แต่ออกฉายจริงเมื่อปี
ครับ
2020 อย่างที่เราบอกว่าเราเจอ
อย่างที่ทุกคนได้รู้กัน
เหตุการณ์ต่างๆ นานามากมาย
แต่จริงๆตอนที่แบบเขาออกมาตอน 2020 ช่วงมีนา ต้องบอกว่าทุกคนนะติดตามอยากที่จะดู
อืม
เพราะว่าในวันที่มันเป็นหนังการ์ตูนเนี่ย
ค่ะ
กระแสดีมากนะ
ยังไง ดีมาก
ถล่มทลายแล้วก็ยอดดูในประเทศไทยเองเนี่ย เป็นสิบสิบล้านนะ
อืม ถูกพี่วิว
เออ
คือแบบว่าตอนนั้นน้องจำได้ว่าน้องยังซื้อแบบคุณพ่อยังซื้อเทปอะที่เป็นเทปใหญ่ๆอะที่เสียบเสียบเข้าไปในเครื่องอะ
วิดีโอ
เออเทปวิดีโอวิดีไม่ใช่วิดีโอเทปเฮ้ยเราบอกอันเดียวกันนะพี่วิว
อ่า เหรอ
ก็อ่ะก็คือว่าอันเดียวกันแล้วกันวิดีโอเสียบเข้าไปแล้วน้องอะ
เป็นวิดีโอ
น้องดูแล้วน้องประทับใจมากเพราะว่าเป็นเรื่องอะถ้าพูดถึงแล้วเรื่องเนี่ยก็คือออกรบเป็นผู้หญิงที่มีคุณความกุลสตรี
ครับ ครับ
ออกรบแทนคุณพ่อเพราะว่าคุณพ่อก็แบบว่ามีความป่วย
อืม ใช่
มีความชราภาพ
อ่า
อ่ะออกรบแทนเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยด้วยที่ราชวงศ์ต่างๆของประเทศจีนน่ะเขาพูดถึงว่าราชวงศ์สุยเลยนะ
อืม
อ่ะย้อนไปเมื่อราชวงศ์สุยเมื่อปีของก่อนคริสต์ศักราชเนี่ย200 202ปีพี่วิว เอออันนี้คือเรื่องมู่หลานเนี่ยก็เลยเป็นสิ่งที่ว่าเรื่องจริงหรือไม่จริงพี่วิวอ่ะมันก็เลยเกิดคำถามว่าสมัยราชวงศ์ของมู่หลานตรงเนี้ยไม่ว่าจะเป็นราชวงศ์นี้เอ่ยนะว่าจะเป็นราชวงศ์ถังราชวงศ์หมิงราชวงศ์ชิงเนี่ยก็เริ่มแบบว่าเริ่มถกเถียงกันละว่าใช่หรือไม่ใช่เออเรื่องจริงหรือเปล่าแต่มู่หลานอ่ะเขาก็เลยแบบว่าเออเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เกี่ยวกับว่าออกรบแทนคุณพ่อแล้วเขาบอกว่าใช้เวลาถึงประมาณ12ปี
อ่า
และกลับมา แล้วทั้งหมดทั้งมวลที่น้องได้เกริ่นไปนี้เขามาจากเรื่องมู่หลานชื่อนั่นก็คือลำนำมู่หลาน
อืม
พี่วิวเชื่อไหมว่าเรื่องมู่หลานเนี่ยมู่หลานชื่อหรือว่าลำนำมู่หลานเนี่ยหรือว่าที่แบบว่าคนไทยเขาชอบเรียกเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าแบบพงศาวดารหรืออะไรต่างๆที่บอกเป็นตำนานใช่ไหมแล้วพี่วิวก็เล่นมุกนั้นไปแล้วว่าถ้าตำนานเกินไปแล้วจะเป็นไงนะพี่วิวตำนานเกินไปแล้วเป็นไงนะ
มันแหละ
เห็นไหมเขาก็เป็นตำนานของทางจีนเหมือนกันเออแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยลำนำก็คือมู่หลานชื่อหรือว่าลำนำมู่หลานเนี่ยมีทั้งหมด332คำพี่วิว
ค่ะ อ่า
เออแล้วพอ332คำเนี่ยน้องจะมาแปลเป็นภาษาไทยให้ฟังว่า332คำเนี่ยมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวคุณผู้ชมคุณผู้ฟังจะงงนะ เอาจริงๆแล้วคือเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยเหล่านี้มันก็คือ
อืม
based on มาจากเรื่องจริงแหละนะฮะ
เรื่องจริง
แล้วก็ต้องบอกว่าเขาว่าเอามาดัดแปลงจากลำนำของประเทศจีนที่เขากล่าวถึงตัวมู่หลาน
ค่ะ
ซึ่งเป็นวีรกษัตรีในสมัยนั้น นะฮะ แล้วก็เรื่องราวต่างๆเนี่ยก็เป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะที่ออกรบแทนคุณพ่อ
อืม ถูกต้อง
แล้วก็ได้ชัยชนะศึก
ถูกต้อง
กับเหล่าแบบคู่ก่อการร้ายต่างๆอ่ะเออ
เออพวกถูกต้องพวกชนกลุ่มน้อยเพราะตอนนั้นชนกลุ่มน้อยก็มีเยอะแยะในใช่ในประเทศจ
อืม ค่อนข้างเยอะ มันเป็นช่วงที่เขาเรียกกำลังแบบแข่งแย่งพื้นที่กันนะเนาะ
ีน รวบรวมจิใช่แล้วก็ประเทศจีนก็รวบรวมด้วย
ครับแล้วเขาก็สามารถที่จะช่วยในส่วนของแบบการ ของประเทศจีนไว้
อืมใช
ได้แล้วก็รวมไปถึงแบบกษัตริย์ของจีนด้วย
่ ถูกต้องพี่วิว
สุดท้ายเนี่ยเขาก็ได้แบบ เขาก็ได้เหมือนสถาปนาแต่ตัวของมู่หลานเองเนี่ยเขาไม่ขอรับลาภยศใดๆเขาขอแค่ได้กลับไปใช้ชีวิตที่บ้านของเขา
อืม ไม่รับอะไรทั้งนั้น ที่บ้านถูกต้อง
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยลำนำมู่หลานหรือว่ามู่หลานชื่อที่น้องกล่าวไปเนี่ย คำว่ามู่หลานเนี่ยเขาใช้นามสกุลคือขึ้นก่อนคนจีนน่ะจะใช้นามสกุลขึ้นก่อนก็นี่ไงเรื่องคำว่าฮัวฮัวเป็นนามสกุลของมู่หลานซึ่งคำว่าฮัวเนี่ยภาษาจีนแปลว่าดอกไม้
อ่า ครับ
แต่คำว่ามู่หลานเนี่ยแปลว่าดอกกล้วยไม้
อืม อ่า
ก็คือว่าเป็นดอกกล้วยไม้ของแบบก็คือแบบผลิบาน
จ้ะ
เออแล้วคือสรุปว่าลำนำชือก็คือลำนำมู่หลานเนี่ย
จ้ะ
ก็ถูกสร้างมาเป็นบทที่เขาสรรเสริญวีรสตรี พี่วิวเชื่อไหมว่าคำแค่332คำอะเอามาขยายและตีความจนแบบเป็นเรื่องราวจริงจัง
อืม
332คำของมู่หลานชื่อเนี่ยหรือว่าลำนำมู่หลานเนี่ยเขากล่าวเพียงแค่ว่า สตรีออกรบแทนคุณพ่อเนื่องจากคุณพ่อเนี่ยไม่สามารถไปออกรบได้
อืม
เวลาผ่านไปถึง12ปีมู่หลานกลับมาถึงที่บ้าน
อืม อืม
พอมู่หลานกลับมาถึงที่บ้านปุ๊บ เหล่าฮ่องเต้ต่างๆอ่ะก็ได้ถามมู่หลานว่าต้องการอะไรไหม
จ้ะ
มู่หลานบอกไม่ต้องการอะไรเลยขอเพียงแค่เพื่อนที่รบกับเขา12ปีเนี่ยกลับไปบ้านกับเขาเพื่อเคียงบ่าเคียงไหล่กลับไปที่บ้านเขาใช้เวลาเดินทางมากกว่า100ถึง1,000ไมล์
อืม อืม
หลังจากนั้นเนี่ยพอถึงบ้านปุ๊บมู่หลานก็ได้อาบน้ำแต่งตัวและใส่ชุดผู้หญิงก็คือชุดจีเผาชุดอะไรตามของวัฒนธรรมมู่หลานออกมาแล้วทุกคนก็ได้กล่าวคำว่านี่ผู้ที่เคียงบ่าเคียงไหล่รบกับข้านั่นคือผู้หญิง
อืม
อันนี้คือลำนำชื่อที่เขาแบบว่าทำให้ได้รู้เลยนะว่าเนี่ยเป็นเรื่องราวของมู่หลานที่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง
อืม ครับก็จากที่น้องแม็กเล่าให้ฟังเนี่ยนะทางวอลต์ดิสนีย์เองเนี่ยเขาก็เห็นเรื่องของ
อืม
รายละเอียดต่างๆที่เป็นการเล่าขานมาจากลำนำของพังจีนแล้วก็เลยเอามาทำเป็นตัวการ์ตูนที่ทุกคนได้รู้จักกันนะในช่วงที่เราบอกว่า2000เท่าไหร่นะ2000
ถูกต้อง อืม สองพันนี้สองในการ์ตูนใช่ไหมการ์ตูนสอง1997 98มาลันช์
เออ อ่าที่เราได้ดูกันรอบแรกเนาะ
ใช่
นะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าล่าสุดอย่างที่บอกว่าได้ทำมาเป็นแบบ
อืม
เขาเรียกอะไร live action ที่ได้เป็นแบบตัวละครของทางตัวละครจริงๆนะฮะเป็นมนุษย์จริงๆได้เล่นนะฮะก็ต้องบอกว่ามีหลายประเด็นเหมือนกันจากเรื่องราวถ้าเกิดใครได้เคยดูแล้วมู่หลานอย่างที่น้องแม็กเล่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในตัวการ์ตูนเอ่ยนะฮะหรือว่ามาเป็นภาพยนตร์แล้วแล้วก็เป็นตัวแสดงเป็นบุคคลเนี่ยก็มีความแตกต่างเกิดขึ้น
live action ถูกต้อง อืม อืม ถูกต้องพี่วิว
ในการที่แบบผู้รับชมนะฮะสำหรับตัวพี่วีเองนะได้ดูแล้วเนี่ยเราเป็นคนหนึ่งที่เราอินในส่วนของภาพยนตร์การ์ตูนมาก่อน
อืม อ่ะ
นะฮะเราก็รู้สึกว่าการที่ได้มาดูอีกครั้งหนึ่งใน
แล้วยังไง
2020-2021 เนี่ยของพี่วีได้ดูเมื่อคืนเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมาก
อืม ดีจริง
มันดีทำให้เรารู้สึกว่าเราหายคิดถึง
อ้อ
หัวมู่หลานที่เคยจำได้ในอดีตตอนสมัยมัธยมที่เราเคยได้ดูเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันยังมีแต่ถามว่าอรรถรสต่างๆตอนที่เราดูการ์ตูนเนี่ยเนื่องจากการ์ตูนเนี่ยมันจะมีความเป็น musical ค่อนข้างที่จะชัดเจนมาก
อ่า อืม ถูกต้อง
ไม่ว่าจะเป็นเพลงที่เขาประกอบอย่าง Reflection อ่ะทุกคนนี่ต้องกรีดร้อง
Reflection อ๋อเหมือนที่พี่วิวลองเมื่อกี้ไง
อ่ะ ใช่ก็คือจะชอบมากนะฮะหรือว่าจะเป็นเพลงเรื่องเพลงช่วงที่
อืม
กำลังมีการฝึกซ้อมทหาร่ต่างๆหรือว่าตอนที่เขา
ใช Honor Honor อะไรนะเขาเรียกว่า We are man อะไรนะที่เขาร้องกันจริงจังนั่นน่ะก็คือแสดงถึงความเป็นผู้ชาย
ใช่ ใช่
เออ
นะฮะหรือว่าเนี่ยชื่อ I will make a man out of you นะฮะก็กลายเป็นว่ามันก็มีความแบบ
อืม
แอบผิดหวังนิดนึงตรงที่แบบความเป็น musical มันหายไปอ่ะความเป็นดิสนีย์ที่เราจำได้มันคือเป็นแบบเพลงที่มันเดินเรื่องแล้วมันทำให้เรารู้สึกอิน
นิดนึง ถูกต้อง เพลง อิน
ไปกับ moment ต่างๆตั้งแต่แบบ
ใช่
เขาเป็นผู้หญิงที่กำลังจะ
อืม
รวบผมตัดผมไปแล้วก็จะไปเข้าสู่การเป็นทหาร
อ๋อ
moment ที่เขาร่วมฝึกด้วยกันกับเหล่าเพื่อนๆเขาที่มีความแบบโบ๊ะบ้าตลก
เออสนุกสนานกันไป
แทรกเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย จนมันมาถึงแบบ moment ที่เขาได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเพลงในแต่ละช่วงที่เราทำให้แบบเฮ้ยวันวานตอนนั้นนะมันทำให้จำ story เหล่านั้นกันไม่ได้
ได้แบบ กลับมาใหม่ อ
มันืก็เลยแบบมีความรู้สึกตรงนั้นแหละที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้เป็น
ม
musical แล้วนะครับทีนี้มาอีกเรื่องนึงนะครับเขาก็บอกว่าชื่อปลอมของมู่หลานที่เปลี่ยนไปเหมือนกันเขาก็บอกมีความแฝงอยู่นะเพราะต้องบอกว่าต่อก่อนเนี่ยในชื่อตอนที่ทหารตอนที่มู่หลานเองเนี่ย
อืม เรื่อง อืม
ได้ไปเป็นทหารก็มีการปลอมชื่อของตัวเองนะฮะชื่อว่าผิง
ผิงใช่ใช่ในฉบับการ์ตูนอะนะ
ถูกต้องแต่ในขณะที่เป็นเวอร์ชันใหม่นะฮะเขาก็เปลี่ยนชื่อเป็นจุนนะฮะซึ่งเขาบอกว่าที่ไม่เปลี่ยนไปเนี่ยเนื่องจากความหมายของคำว่าฮาวาผิงเนี่ย
อืม
นะฮะในชื่อปลอมของเขาเนี่ยนามสกุลฮาวามู่หลานเนี่ย มันเป็นทางในเชิงลบเกินไปในภาษาจีนเขาเลยมีการเปลี่ยนเป็นชื่อจุนแทนในส่วนของภาพยนตร์ที่เป็นแบบ
อ๋อ
ตัวคนแสดงครั้งนี้นะฮะก็มีความเปลี่ยนไปนะฮะแล้วสิ่งที่แตกต่างไปอีกก็คือไม่มีแม่ทัพช้าง
อืมอืมอืม ไม่มีแม่ทัพใช่เพราะว่าในภาพยนตร์ไม่มีแม่ทัพ
นะฮะ
ถูกต้อง
เพราะบางคนก็ยังมองหาพระเอก
โอ้
นะฮะแต่ก็กลายเป็นว่าเขาก็จะได้เจอคนหนึ่งแหละที่ดูเหมือนจะเป็น คนที่แอบชอบตัวมู่หลาน่นะฮะก็เป็นเหมือนแบบเพื่อนในกรมทหาร
ใช ถูกต้องเมื่อรู้ตอนสุดท้ายใช่ไหมอะไรอย่างนี้อืม
นะฮะ ใช่ นะจ๊ะก็อาจจะแบบหายไปนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่า มีแม่มด
ใช่แม่มดก็คือกงลี่
ใช่ต้องบอกว่าเฮ้ยดูไปดูมาตอนแรกเราก็แบบแม่มดก็ไม่ได้สนใจไงแต่ปรากฏอ้าวนี่กงลี่นี่นะ
ค่ะ กงลี่สวยมากเป็นไงกงลี่กับหลิวยี่เฟยอย่างที่บอกจบสองมหาวิทยาลัยที่การแส่ดงของ
ใช ครับ
ที่เป็นอะไรนะเออเป่ยจิงอะคาเดมี่ใช่ไหมกับเออชางไห่ theater นี่ไง
ใช่นะฮะซึ่งในเรื่องของแบบ
เออ
live action ครั้งนี้เนี่ยก็คือได้แบบกงลี่มาแสดงเป็นแม่มดในเรื่องนะฮะซึ่งต้องบอกว่าเปิดมาเนี่ย
อืม คือปังมาก
คือ ปังมากนี่อ่ะเราได้เห็นภาพกันด้วยนะกงีลี่จะเหมือนแบบทาตาสีขาวเนอะ
นี่ไงกงล่ อ๋อ
แล้วก็มีเหมือนแบบมงกุฎที่เป็นกระดูกแล้วก็นิ้วเนี่ยจะเหมือนเหยี่ยวนะฮะ
ถูก อืม
ในเรื่องเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนนกเหยี่ยวที่แบบสามารถ
แปล
บินไปแบบแปลงจำแลงกายไปแบบสืบเสาะหาข้อมูลสามารถที่จะสู้รบได้ด้วยความแบบอิทธิฤทธิ์ต่างๆใดๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็
ง อื ม
ต้องไปดูกันเพราะว่าเขาเนี่ยอยู่ฝั่งตัวร้าย
ใช่ฝั่งตัวร้ายอยู่ทางจิงกิสข่านเออ
เออ ใช่อยู่กิงส์คานนั่นเอง
อืมแล้วก็อย่างที่บอกว่ากงลี่คือในการ์ตูนน่ะ
อืม
ถ้าเราคิดภาพจริงๆแล้วอ่ะจะมีฝ่ายร้ายที่มีนกเนาะนกอินทรีตัวสีดำ
ครับ ใช่
ใช่ไหมพี่วิว
ใช่เขาจะมีอินทรีซึ่งจะเป็นตัวที่เกาะบ่ายกิสคานตลอดเวลาเออ
เออถูกต้องแต่พอมาในเป็นฉบับหนังเป็นแม่มด
เป็นแม่มด
ก็คือกงลี่
อันนี้ก็คือสิ่งที่เปลี่ยนไปนะ แล้วก็ต้องบอกว่าอีกตัวละครหนึ่งที่หายไปนั่นก็คือมูชู
อืม มูชูใช่ทำไมพี่วิวสงสัยไหม
นะฮะต้องบอกว่าเรื่องนี้เราแอบเศร้าใจนิดนึงเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยในช่วงนั้นถ้าเกิดใครได้เกิดพร้อมกับพี่วิวแล้วได้ดู
อ่า อื
แบบหนังโรงชนโรงนะกับการ์ตูนเรื่องนี้ก็คือทุกคนจะได้แบบไปกินแมคโดนัลล์แล้วได้
ม
Happy Meal มาเป็นแบบมู่หลานนะ
อ่า
แล้วซึ่งตอนนั้นก็คือหนึ่งเลยก็คือจักรจันทร์
จักรจันทร์
ใช่ไหมจักรจันทร์ก็คือต้องได้ตัวสีม่วงมูซูก็จะมีของ
จักรจันทร์อืม
Happy Meal อยู่ด้วยแล้วคือฉันอยากได้
เออ
Happy ได้มูซูมากเพราะว่าในเรื่องเนี่ยในมูซูตอนที่เป็นการ์ตูนเนี่ยจะเป็นแบบเจ้ามังกรคู่ใจของมู่หลานนะครับแล้วก็ในส่วนของไลฟ์การแข่งการรอบนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นนกฟินิกซ์แทน
อย่าได้อืม ค่ะ ใช่
เออนะฮะเขาบอกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงมาจากเรื่องของการพูดถึงในสมัยตอนที่เป็นตัวการ์ตูนว่ามันแบบ
การ์ตูนใช
การเอามังกรมามันเป็นลักษณะของการแบบไปลบหลู่สัตว์
่ ถูกต้อง อย่างที่บอกว่า
แบบสูงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่อย่างที่บอกว่าทำไมภาคหนังอะพี่วิวถึงมูซูถึงหายไป
ครับ
อย่างที่บอกเลยว่าตัวมูซูเนี่ยก็คือเป็นมังกรตัวเล็กๆถ้าเราเปรียบเทียบกันแล้วพี่วิว
จ้ะ อืม
มังกรเนี่ยมูซูในเรื่องของการ์ตูนอะในปี1998อะคือเป็นมังกรที่เขาพยายามแบบอยู่คู่เคียงบ่าเคียงไหล่กับมู่หลาน
ครับ
ปล่อยมุกตลกมันก็เกิดความดราม่าเกิดขึ้นว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมังกรคือถ้าเปรียบก็คือแทนแบบกษัตริย์ของทางจีน
เออ อืม
เออแล้วเขาเลยบอกว่าคุณไม่ควรที่จะเอามังกรมาพูดกลอกล้อหรือว่าแบบพูดแบบอย่างนู้นอย่างนี้เพื่อความให้เกิดตลกได้
อ่า นะฮะ
ก็เลยเปลี่ยนในเวอร์ชันของหนังก็เป็นนกฟินิกซ์
ใช่ ซึ่งก็เป็นเหมือน symbol อันหนึ่งที่เหมือนกับคุณพ่อของตัวมู่หลานเองเนี่ยเหมือนนับถือว่าเป็น
อืม
สัญลักษณ์ประจำตระกูล
ปตระกูลเขา
เออนะฮะก็เป็นนกฟินิกซ์แล้วก็ทางคนจีนเนี่ยก็มองว่ามังกรก็คือเหมือนเปรียบเหมือนกษัตริย์
ถูกต้อง
แต่สำหรับแบบนกฟินิกซ์ก็เหมือนกับแบบเป็นสัตว์ที่ประจำสำหรับตัวผู้หญิงที่มีความเป็นนักรบมีความเก่งกล้าอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องอืม
นะฮะแล้วต้องบอกว่าภาพ ที่เป็นนกฟินิกซ์อะในเรื่องอะ
อ่าอ่าอ่า
คือมันมีฉากหนึ่งคุณผู้ชมคุณต้องไปดูนะใกล้ๆตอนจบอะ
ยังไง
สวยมาก
ที่แบบว่าสยายปีก
สยายปีกแล้วแบบเหมือนประกอบร่างอ่ะอุ๊ยคุณผู้ชมเอ้ยอันนั้นนะร้องไห้เลยช็อตนั้นนะ
เออ และ และคือมันมีกระแสดราม่านะพี่วิวบอกว่าทำไมวอลดิสนีย์อ่ะถึงทำแบบนกฟินิกซ์ถึงเป็นแบบนั้น
จ้ะ อืม
ถ้าจะให้ไป search ดูจริงๆแล้วอ่ะนั่นคือนกฟินิกซ์นะในตำนานของคนจีนเลยแบบภาพแบบนั้นคือนกฟินิกซ์
อืม ครับ
แล้วก็ยิ่งแบบคนหลายๆคนนะเขาบอกว่าเนี่ยนกฟินิกซ์อะควรจะเป็นแบบนั้นแบบนี้เพราะว่าแน่นอนคุณผู้ชมอ่ะหรือคุณผู้ฟังกำลังติดภาพกับนกฟินิกซ์ที่ไม่ว่าจะเป็นหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์นะ
ครับ แฮร์รี่พอตเตอร์
เออแฮร์รี่พอตเตอร์หรือว่าเรื่องของ The Hunger Games
ฮอกกี้เกม
เออ <laughs> คือลิ้นเป็นอะไรก่อนเอ้ย
เออลิ้นเป็นอะไรก่อนฉันเกรงท้องไปหมดแล้วเนี่ย
เออพี่วิวเดี๋ยวก่อน
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัว character ของเจ้าตัวนกฟินิกซ์เนี่ยแหละในการนำของผู้หญิงต่างๆนะฮะ
ใช่ ถูกต้อง ถูกแล้วคราวนี้เขาก็เลยแบบว่า จริงๆแล้วว่าถ้าพูดถึงว่านกฟีนิกซ์อะหรือมังกรอะ
ครับ
เบอร์หนึ่งสัตว์มงคลของประเทศจีนก็คือมังกร
อ่า
และก็ถ้ามาเป็นเบอร์สองก็คือนกฟีนิกซ์
อ่า
เออก็เป็นแบบนี้เขาก็เลยมีกับดิสนีย์
มีการสลับสับเปลี่ยนนิดนึง
ถูกต้องสลับสับเปลี่ยนอืม
นะฮะแล้วก็อีกตัวละครหนึ่งที่หายไปนะเจ้าจักรจันทร์สีม่วง
ใช่จักรจันทร์คำพิรมจักรจันทร์คำ
ใช่ต้องบอกว่าจักรจันทร์จริงๆอ่ะเราก็ได้แบบติดตามเหมือนกันเพราะจักรจันทร์เป็นตัวหนึ่งที่สร้างสีสันให้กับตัวเรื่องราวต่างๆของมู่หลานในวัยเด็กของเรานะฮะแต่กลายเป็นว่า
<laughs> อ่าอ่าอ่า ถูกต้อง อืม
ความเขาปรับเปลี่ยนกลายเป็นแมงมุมเพราะว่าถ้าเกิดใครจำได้เนี่ยก็คือฉากหนึ่งที่จักรจันทร์เนี่ยเขาไปนอนอยู่ในถ้วยของแม่ซื้อใช่ไหมเป็นแม่สื่อแม่สื่อ
ใช่ใช่ใช่ ถ้วยเออ แม่สื่อแม่สื่อ
เป็นแม่สื่อแล้วก็แบบทำให้เกิดตกใจในช่วงของการที่เขาจะแบบ
อืม
หาตัวเจ้าบ่าวหาคู่ให้กับมู่หลานนะฮะก็เลยเปลี่ยนเป็นแมงมุมแทน
หาคู่เพราะว่า ใช่เพราะว่าอย่างที่บอก
ซึ่งแมงมุมก็ได้ไม่มี character อะไรก็
ไม่มี character อะไรอย่างที่บอกอะว่ามู่หลานนะพี่วิวมันเกิดจากตำนานที่ว่าเขาเขียนมาเพื่อที่จะให้สื่อและให้รู้ถึงประวัติศาสตร์ของสมัยจีนสมัยนั้น
อืม
ว่ามีการแบบว่าคนจีนสมัยนั้นมีการคลุมถุงชนเกิดขึ้น
อืม
มันก็เลยเป็นสิ่งที่ว่าเนี่ยมันเป็นแบบ symbolic อะว่าแบบคนจีนในสมัยนั้นมันมีการคลุมถุงชนเกิดขึ้นนะและท้ายที่สุดคือเนี่ยคุณจะต้องแต่งเนื้อแต่งตัวแล้วก็ไปเลือกคู่โดยที่พ่อแม่เนี่ยก็ต้องบังคับให้แต่งงาน
มันก็เป็นลักษณะของการแบบสะท้อนสังคมในสมัยนั้นนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าหนังเรื่องเนี้ยเอาจริงๆแล้วจากลำนำของเขาเนี่ยมันคือ200กว่าปีย้อนกลับไปและเราก็ได้ดูกับภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องนี้มาเนี่ยย้อนกลับไปตั้งแต่แบบ1997ใช่ป่ะ
สะท้อนสังคมถูกต้อง อืม ถูกต้อง
ซึ่งมันค่อนข้างที่จะนานมากแล้วนะ
อืม
ณตอนนั้นเองเนี่ยเขาก็พยายามที่จะให้เห็นแหละเรื่องของวัฒนธรรมของฝั่งจีนว่าเออมันก็ยังมีเรื่องของการจับคู่
อืม
หรือว่าถ้าเกิดเป็นภาษาไทยคือคลุมถุงชนนะปัจจุบันนั้นนะแล้วก็เรื่องของเพศสตรี
คุณหนุ่มชนใช่ใช่ ถูกต้อง
ในอดีตที่เขาจะมองว่าก็ควรที่จะหน้าที่ก็คือควรที่จะต้องแบบเป็น
ภาพจดจำเป็นแบบนั้นเอ
แม่บ้านแม่เรือนดูแลสามีอายุถึงเวลาก็ควรจะต้องแต่งงาน
อ ถูกต้อง แต่งงาน
การที่คุณจะไปเป็นนักรบเนี่ยมันคือเรื่องน่าขันมันเป็นเรื่องน่าอับอายของ
อืม
ครอบครัว
ถูกต้องเพราะว่ายิ่งคนจีนน่ะเขาจะให้ความสำคัญของเรื่องผู้ชาย
เออ ใช่
และคือครอบครัวของฮัวมู่หลานน่ะครอบครัวฮัวตระกูลฮัวไม่มีลูกชาย
อืม ครับ ครับ
ก็อย่างที่บอกแหละพอหนังอ่ะมาทำเป็นจากการ์ตูนมาเป็นหนังอ่ะบางบทบางช่วงบางตอนมันก็ขาดหายไป
อืม
พี่วิวสังเกตเห็นชัดเจนเลยคือเรื่องของ musical ที่พี่วิวบอก
อืม
ใช่ไหมรวมไปถึงไม่ว่าจะเป็นแบบว่าฉากต่างๆแต่ของน้องอ่ะเห็นได้ชัดเลยนะพี่วิว
ครับ
ฉากที่น้องรู้สึกว่าเออ ทำไมถึงหายไปตรงเนี้ยคือฉากอะไรรู้ป่ะพี่วิวแต่ถามว่าดิสนีย์เอามาทดแทนแทนได้ดีไหมทำได้ดีนะ
อืมอืม
คือฉากที่ตอนที่มู่หลานน่ะออกจากบ้านอันนี้คือเหมือนกับการ์ตูนเลยนะออกจากบ้านแล้วก็ทิ้งปิ่นปักผมไว้
อืม
ว่าปิ่นหวีผมนะเป็นของมู่หลานใส่ชุดเกราะและม้าของคุณพ่อออกไปพร้อมกับดาบอ่ะพอไปถึงค่ายกักกันค่ายของนักรบแล้วอะเขาก็มีการฝึกทหารปกติพี่วิวพอพูดถึงในเรื่องของการ์ตูนใช่ไหมการ์ตูนก็จะเป็นแบบเสาสูงๆพี่วิวเวลาฝึกอะเห็นไหมและมู่หลานก็จะต้องแบบปีนขึ้นไปเพื่อที่จะไปอยู่เสายอดเสานั้นให้ได้
อืม อืม
แต่พอเป็นเวอร์ชั่นของหนังอะมันเหมือนกับจับต้องได้อะพี่วิว
อืม
ก็เลยดิสนีย์ก็ทำการบ้านได้ดีนะถือว่ามาทดแทนได้ดีในจุดนี้ดิสนีย์เขาก็เลยเอาหัวมู่หลานอะ
อืม
แบกน้ำขึ้นภูเขา
อ
เอ๋
อก็จะเป็นฉากที่ทุกคนอาจจะได้ดูกัน
อ ถูกต้อง
ในเรื่องของอย่างที่บอกว่าเป็นแบบตัวแสดงคนจริงๆเนอะวิธีในการเขาฝึกทหารอะไรเงี้ยมันจะมองเห็นภาพได้ชัดขึ้นน่ะแต่ตอนที่เป็นการ์ตูนน่ะอะไรที่มันก็จะต้องมีความแบบ
ถูก อืม ถูก มันเป็นเพลง musical ไงแล้วก็ฝึกไปด้วยไง We are man the fighter เนี่ยเห็นไหมพี่วิว
เออใช่ อ่า นะครับก็จะมีหลายๆฉากแหละเอาจริงๆมันก็ไม่สามารถที่จะแบบ
เออ
เขาเรียกอะไรแบบเปลี่ยนจากรูปภาพทั้งหมดที่เราจินตนาการอ่ะคือมันคือภาพจินตนาการกับภาพความเป็นจริงอ่ะมันก็จะแตกต่างกันอยู่แล้วแต่เรื่องราวจริงๆถ้าเกิดใครได้เคยดูมาเอาจริงๆด้วยพล็อตต่างๆอ่ะมันก็สามารถที่จะเดาได้
อืม เปลี่ยนถูก ถูกต้อง อืม ใช่ใช่
สำหรับคนที่ไม่เคยดูเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยดูการ์ตูนเลยแล้วมาดูมู่หลานในเวอร์ชันปัจจุบันเนี่ย
อืม
เราก็ยังรู้สึกว่า เรื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะทำให้อาจจะน่าเบื่อได้อ่ะพูดตรงๆสำหรับคนที่ดูแล้วนะ
อ่าถ้าดูแล้ว
หรือว่าคนที่ไม่เคยดูก็จะรู้สึกว่าน่าเบื่อได้เพราะว่าเหตุการณ์ทุกอย่างมันเหมือนแบบเรื่องมันโดนส่งต่อ
เดาถูกทางเหรอใช่ไหม
เรื่องมันถูกส่งต่อได้ง่ายๆอย่างเช่นื
อ ม
มู่หลาน ต้อง
ต้องอะไรอ่ะ
เจอแม่สื่อ
อ่า
เพื่อที่จะอะไรอ่ะ
แต่งงา
ก็เพื่อที่จะไปแต่งงาน
นอ่า
อ๋อมู่หลานมาเห็นคุณพ่อมีประกาศอ๋อเดี๋ยวฉากต่อไปมู่หลานจะต้องออกรบแทนคุณพ่อ
อืม อ่า
คือมันถูกแบบอ่ะเดี๋ยวมู่หลานขี่ม้าออกไปแล้วเดี๋ยวมู่หลานจะต้องเข้ากรมคือทุกอย่าง
อืม อืม มันมาถูกจัดวางไปหมดแล้วใช่ไหมพี่วิว
ทุกอย่างมันเหมือนแต่ละตอนมันมีการส่งต่อมันเหมือนมี transition ที่ให้สามารถเดาเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าได้
อืม อ่า
มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อมันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องคาดหวังที่จะต้องแบบให้มันเกิดการหักมุมไม่ต้องคาดหวังให้มันเกิดความที่คุณจะเหมือนความแบบว้าว
อืม ว้าวขนาดนั้นใช่ไหม
ขนาดนั้นใช่ก็เลยบอกว่าเอ้ยสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูอาจจะแบบอย่าไปคิดอะไรมันมากดูแล้วแบบดูแล้วก็ให้อินกับตัวละครไปก็จะ
อืม เออเอออย่าไปเรียกว่าใช่ใช่ ถูกต้องอินกับตัวละครอินกับพล็อตเรื่องอินกับการแสดงของนักแสดงที่แสดงมาได้ดี
เออ พล็อตอาจจะไม่ได้อะพูดจริงๆพล็อตอาจจะไม่ได้พล็อตมันเดาได้ไงอย่างที่เราจะเออ
จริงเหรอพี่วิว อ่าเดาได้อ่าถูกถูกถูกอ่าแต่ก็อย่างว่าแหละพี่วิว
อืม
มันก็มีหลายฉากนะถ้าให้หนูพูดอีกเรื่องของประเด็นของ การที่รบตอนที่พี่วิวบอกว่านกฟินิกซ์อะ
อืม
จำได้ไหมซึ่งจริงๆแล้วอ่ะพวกตัวร้ายอะพี่วิวนางก็จะไปอยู่ที่ ถ้าเป็นฉบับการ์ตูนพวกตัวร้ายจะไปอยู่ที่พระราชวังต้องห้ามพระราชวังฮ่องเต้ แต่ท้ายที่สุดคือในหนังอะเปลี่ยนฉาก ไปเป็นฉากที่แบบว่าเป็นสิ่งปลูกสร้างก่อสร้างอีกที่หนึ่งที่ไม่ใช่เป็นพระราชวัง อ่า
อืมก็อันนั้นเดี๋ยวต้องไปติดตามเอา
ใช่ต้องติดตามไม่อยาก spoil ก็เลยบอกว่าแบบ
ต้องติดตาม อันนี้คือ spoil แล้ว
spoil แล้วเหรอพี่วิวพี่
<laughs> spoil แล้ว อันนี้คือ spoil แล้วนะคะคุณหนู
อ๋อก็
ก็คือไปดูได้ก็อย่างที่บอกแหละว่าสำหรับคนที่ไม่เคยดูดูได้ดูได้เลย
ต้องดู อ่า
นะฮะแต่อย่างที่บอกว่าไม่ต้องคาดหวังอะไรมากเพราะว่าบางคนอ่ะการดูภาพยนตร์สักเรื่องหนึ่งอ่ะคาดหวังว่ามันจะต้องมีแบบตอนหักมุมมันจะต้องมีฉากที่แบบต่อสู้สู้รบกันเห็นฉากแอคชั่นที่มันแบบโอ้โห
อืม เออ musical เอยอะไรเอยต้องเป็นอย่างนั้น
หรือว่าเฮ้ยเคยเป็น musical มาก่อนมันจะต้องมีเพลงที่แบบ
ไม่ได้ไม่ได้เลย
ไอ้พวกนี้มันจะหายไป
อ่า
มันหายไปจริง
หายไปจริงๆแต่ว่าก็ให้ดูเพื่อความสนุกสนาน
ใช่ดูแบบเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีอ่ะเพราะว่ามันเป็นหนังของวอลต์ดิสนีย์อย่างที่รู้เนาะ
แล้วก็ อืม ใช
คือเด็กเข้าใจ่ได้ง่ายๆอ่ะว่าแบบแล้วแต่ก็คือข้อคิดของเรื่องนี้อย่างน้อยแน่ๆคือหนึ่งเลยเรื่องของ เพศต่างๆเนี่ย
เพศสภาพ
เออเพศว่าเอ้ยการดูถูกในสมัยก่อนแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ลุกขึ้นมาเป็นแบบผู้นำของประเทศได้แล้วก็ได้ถูกยกเกียรติยกตำแหน่งต่าง
ถูกต้อง ใช่ ถูกต้องบัลลังก์ต่างทองต้องยกให้นาง
ๆเออ
แต่ท้ายที่สุดคือเรื่องมู่หลานนะพี่วิวถ้าจะให้ถกเถียงกันนะหรือว่าแบบถามพี่วิวจริงๆพี่วิวคิดว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงอืม
มันเป็นไปได้มันเป็นไปได้เออมันเป็นไปได้เรารู้สึกว่ามันเป็นไปได้วีรสตรีกับประเทศไทยยังมีเลยแล้วทำไมประเทศจีนจะไม่มี
เป็นไปได้ใช่ไหม อ๋อ ใช่ไหม
เออแต่ว่าวิธีในการเล่าของการ์ตูนหรือว่า
เออ อืม
บทละครต่างๆอ่ะมันก็จะต้องเขียนให้มันดูโอเวอร์ขึ้นไปอีก
ค่ะ
step หนึ่งอยู่แล้วอะเพื่อให้มันแบบมีเส้นเรื่องที่ดูน่าติดตามแล้วก็แบบเออแต่ของ
ใช่ไหม โอ้ ฝั่งไทยเหรอ
ฝั่งไทยเราหรือว่าที่อื่นๆเนี่ยหรือว่าของฝั่งจีนตัวมู่หลานเองอ่ะมันอาจจะไม่ได้มีเส้นเรื่องที่มันดูแบบผาดโผนขนาดนั้นก็ได้นะ
อืม อื ม
คือเหมือนว่าผู้หญิงคนหนึ่งแหละที่คิดในใจแค่แฝงตัวเข้าไปเพื่อที่จะไป่แทนคุณพ่อที่ป่วย
ใช
อาจจะมีแค่นั้นแหละเรื่องอ่ะมันมีแค่นั้นน่ะแต่ในเรื่องเนี่ยคือกลายเป็นว่าโอ้มี
ถูก อืม ต่อได้ยืดยาว
ภายในมีลมปราณมีความสามารถเก่งกล้าสู้แบบรบกับผู้ชายได้โดยแบบ
เออ อืม
มือเดียวโดยที่ไม่ต้องมีอาวุธอะไรเงี้ย
นี่ไง
เออมันอาจจะมีการแต่งเติมขึ้นไปแหละ
และจะบอกว่าพี่วิวถ้าใครเนี่ยบางคนนะก็มีการถกเถียงว่ามู่หลานเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาเป็นตำนานส่วนใครที่บอกว่ามู่หลานเป็นเรื่องจริงแล้วก็แบบว่าเฮ้ยมีจริงๆหรอมีพงศาวดารจริงๆหรอหรือว่ามีมู่หลานคือลำมู่หลานจริงๆใช่ไหม
อืม
ก็คือเอาจริงๆนะมีจริงพี่วิวอืม จะบอกว่าทุกวันเนี้ยมีวัดมู่หลานด้วยนะพี่วิว
อืม
เออวัดมู่หลานมีจริงๆเพื่อที่แบบว่าเคารพวีรสตรีที่ชื่อว่าฮัวมู่หลาน
ครับ
อยู่ที่มณฑลหูเป่ย
อ่า
ก็สามารถแบบทุกคนก็จะไปย้อนดูแล้วก็สามารถเป็นที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์
ครับ
ทางเชิงแบบศึกษาวัฒนธรรมได้และก็มีภาพวาดของฮัวมู่หลานอยู่ที่วัดมู่หลานจริงๆ
อืม เหรอถ้ามันไม่ save มาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังดูด้วยเนี่ย
เออ อ่ะเดี๋ยวรอบหน้าจะให้ดูได้ไหมว่าพาไปเที่ยวที่ไหนถ้าสมมติประเทศจีนเปิดแล้วปุ๊บ
อ่า ไม่ยังคิดอยู่เลยว่าแบบเฮ้ย ผู้หญิงคนหนึ่งที่จะสามารถแฝงตัวเข้าไปอยู่ในทีมกองทัพของ
อืม ค่ะ
ผู้ชายทั้งหมดอะโดยที่แบบไม่มีใครจับได้เลยแล้วตอนสุดท้ายถึงจะมารู้ณวันที่ได้เอาเขาเรียกอะไรชนะชัยมาแล้ว
อืม ถูกต้อง
เอออยากรู้ว่าหน้าตาจริงๆเขาเป็นยังไง
ก็นั่นน่ะสิก็เลยเขาบอกว่าเนี่ยวัดเนี่ยวัดมู่หลานเนี่ยก็เป็นอนุสรณ์สถานที่แสดงให้ถึงว่าวีรสตรีของมู่หลานเนี่ยก็คือชื่อว่ามู่หลาน Temple เลยนะพี่วิว
อืม
และแต่ว่าในประวัติศาสตร์ของจีนไม่มีการได้ระบุได้ชัดเจนว่าสร้างกันตั้งแต่ศตวรรษที่เท่าไหร่แต่เขาก็เลยแบบว่ามีการแบบว่าเชิดชูวัดมู่หลานขึ้นมาตั้งแต่ศตวรรษที่8ของจีนนะ
อืม
แล้วก็แบบว่าทำให้ได้รู้ถึงประวัติศาสตร์แล้วก็วัฒนธรรมของมู่หลานและคนจีนสมัยนั้น
อืม อ่า
เป็นไงจากลำนำมู่หลานที่มีเพียงแค่332คำมาเป็นเนื้อเรื่องจนถึงปัจจุบัน
อืม
พี่วิวคิดว่า
พี่วิวคิดว่าวันนี้เราลงลึกมาก
ต้องดูปะว่า
<laughs> พี่คิดว่า คุณผู้ชมคุณผู้ฟังคงแบบโอ้โห ข้อมูลแน่นมาก
<laughs> ข้อมูลนั้นมาก
ไปเอามาจากไหนแม่อะไรอย่างเงี้ย
คือน้องแม็กอย่างที่บอกอะแม็กอินมากเลยพี่วิวจริงๆ
เออ นะฮะก็อยากให้แบบคุณ
อืม
ผู้ชมคุณผู้ฟังได้แบบรู้ไปพร้อมๆกันสำหรับหลายๆคนที่แบบเป็นแฟนคลับเหล่าตัวแบบการ์ตูนจากวอลต์ดิสนีย์แล้วอย่างเรื่องนี้มันมีเรื่องจริงอยู่เกิดขึ้น
ถูกต้อง ใช่ สำเนียงหนูได้ไหม
ได้
สำเนียงแบบว่าอะไรนะการ์ตูนแบบ
วอลต์ดิสนีย์
เออเลิศแล้วก็อย่างที่บอกแหละว่าจับต้องได้
เออ
ใช่ไหมพี่วิว
นะฮะก็อาจเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่
อืม
recommend ว่าลองดูไม่ต้องคาดหวังอะไรมากดูแบบสบายๆเออนะฮะแต่ก็อย่างน้อยก็แบบเรารู้สึกว่าเออดูแล้วแบบหายคิดถึงจริงอะมู่หลานอะ
อืม ผ่อนคลายไปก่อน อ่าคิดถึงนะ
เออแต่จริงๆอะหวังว่าจะต้องแบบมีเพลง reflection เกิดขึ้นในสักบางช็อตบางซีนอะปรากฏนู่นมีตอนเครดิตเลย
เออบะมีเลยแต่ว่าจะบอกว่าเป็น
บางไม่เลย
reflection ฉบับใหม่ที่คริสติน่ากีล่าร้องขึ้นมา
แต่ก่อนเขาก็เป็นคนลองนะ
เขาเป็นคนร้องแต่ว่าเป็นเวอร์ชันใหม่ที่ผสมผสานกัน
เออใช่
ระหว่างมีแบบมีกลองจีนเข้ามา เป็นเพลงร่วมสมัยขึ้นมา
อ่า อืม
และจะบอกว่ายิ่งความเอ้ยเออเออของนางด้วยความคำรามของนาง
อืม
ก็ยิ่งขนลุกขนพอง
ใช่
ต้องดูแล้วแหละพี่วิวอยากจะแบบว่าให้คุณผู้ชมไปดูวันนี้เลยหรือไม่ถ้ามีเวลาก็ดูทั้งฉบับหนังก่อนแล้วค่อยไปดูการ์ตูนใช่ไหมเออ
นะครับ อ่าใช่ โอเคนะฮะวันนี้ก็ฝากกันไว้สำหรับเรื่องนี้แล้วกันนะฮะกับมู่หลานนะครับเวอร์ชัน 2020 นะ
อืม